สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรากลับมาเจอกันตามนัดอีกแล้วนะคะ เป็นประจำแบบนี้เลยในรายการ Coming Soon พร้อมกับน้ำคนนี้เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะมีหนังใหญ่เข้าฉายกันด้วยแล้วค่ะคงจะพอเดาๆกันได้ใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นเรื่องอะไร ยังไงก็รอติดตามกันได้ในช่วงของ Now Showing นั่นเองนะคะ ส่วนในช่วงอื่นๆจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ช่วงแรกของเรากันก่อนเลยกับ Next Change เริ่มกันด้วยเรื่องนี้ค่ะ ของผู้ชายคนนี้ที่ไม่เคยหายไปจากจอหนังกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักแสดงฝีมือสุดเก๋านิโคลัสเคจนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเขามาในบทฆาตกรสุดวิปลาสค่ะ ในผลงานหนังเรื่องใหม่กับเรื่องราวของลีฮาร์เกอร์เจ้าหน้าที่ FBI ที่ได้รับมอบหมายให้ตามล่าฆาตกรต่อเนื่อง Long Legs ซึ่งทุกครั้งที่ก่อเหตุนะคะเขาก็มักจะทิ้งอักขระปริศนาเอาไว้ จนนำไปสู่เรื่องราวที่เชื่อมโยงกับศาสตร์มืดสุดลึกลับยากเกินจะคาดเดานั่นเองค่ะรอดูหนังสยองขวัญเรื่องนี้กันได้นะคะใน Long Legs ถอดรหัสคลั่งอำมหิตค่ะ Long Legs ถอดรหัสคลั่งอำมหิตนำแสดงโดยไมก้ามอนโร นิโคลัสเคจ อลิเซียวิทและแบลร์อันเดอร์วูดกำกับการแสดงโดยออสเพอร์กินส์เริ่มฉาย 1 สิงหาคมนี้ค่ะ และสำหรับเรื่องนี้นะคะ ผลงานเรื่องใหม่ของพี่โขมก้องเกียรติโขมสิริค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะพาย้อนไปช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อญี่ปุ่นค่ะยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร โดยเล่าเรื่องผ่าน 2 พี่น้องค่ะ เมฆนายสิบใหม่ผู้ซื่อสัตย์ต่อชาติ และหมอกน้องชายที่ต้องไปอยู่กับกลุ่มยุวชนทหารหน่วยชพ.1 กองกำลังต่อต้านทหารญี่ปุ่นอย่างไม่เต็มใจนักค่ะ แต่เมื่อพวกเขานะคะลงสู่สมรภูมิ ก็พบกับอะไรบางอย่างที่กองกำลังญี่ปุ่นนั้นได้ทำหลุดหายไป และสิ่งนั้นก็กำลังไล่กัดกินกลุ่มยุวชนทหารจนไม่เหลือซาก และเมื่อพวกเขาฟื้นตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองนั้นได้สูญสิ้นความเป็นมนุษย์ไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปต้องรอชมนะคะในชพ.1 สมรภูมิคืนชีพค่ะชพ.1 สมรภูมิคืนชีพนำแสดงโดยชานนท์สันตินธรกุล อวัฒน์รัตนปินทะ อัครรัตน์นิมิตชัย และสุพิชาสังคจินดา กำกับการแสดงโดยก้องเกียรติโขมสิริ เริ่มฉาย 1 สิงหาคมนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างใหม่กันสักหน่อยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยหนังภาคต่ออย่าง Smile ค่ะ หลังจากที่ภาคแรกนะคะ เขาได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ จนกลายเป็นหนังทำเงินค่ะ มาในภาคนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ Sky Riley ค่ะ ศิลปินสาวเพลงป๊อประดับโลกที่กำลังรุ่งแบบสุดๆไปเลย แล้วก็อยู่ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตด้วยค่ะ แต่ในระหว่างนั้นนะคะ เธอก็ได้เจอกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่มีคนฆ่าตัวตายอย่างสยดสยอง พร้อมกับใบหน้าเปื้อนยิ้ม และหลังจากนั้นค่ะ ชีวิตที่กำลังรุ่งรุ่งของเธอนะคะ ก็เริ่มที่จะร่วงลงเรื่อยๆ เธอจึงต้องการหาคำตอบโดยการสืบหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใน Smile 2 ยิ้มสยอง 2 ค่ะ Smile 2 ยิ้มสยอง 2 นำแสดงโดยเนลมิสกอต โรสแมรี่เดวิด ไคล์ กอนเนอร์ และลูคัส เกจกำกับการแสดงโดยปาร์เกอร์ฟิน เริ่มฉาย 17 ตุลาคมนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูหนังกันได้แล้วนะคะ กับ 2 เพื่อนรักเพื่อนร้ายต่างขั้วฮีโร่ชุดแดงเดดพูลกับฮีโร่ชุดเหลืองวูฟเวอรีนนั่นเองค่ะ ในภาคนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของเดดพูลที่เดินทางข้ามเวลาไปอนาคตนะคะเพื่อมาพบกับวูฟเวอรีนที่กำลังรักษาตัวอยู่ เขาจึงมาช่วยรักษาค่ะ เพื่อหวังที่จะขอความช่วยเหลือให้มากอบกู้โลก ร่วมปราบศัตรูที่พวกเขานั้นมีร่วมกันนั่นเอง คนหนึ่งก็เงียบ อีกคนก็พูดไม่หยุดค่ะเรียกได้ว่าหัวจะปวดปวดมาก ๆ กันเลยทีเดียว ไปดูกันได้แล้วนะคะใน Deadpool and Wolverine ค่ะ และน้ำก็มีสัมภาษณ์พิเศษ 2 นักแสดงนำนะคะ อย่างไบรอัน เรโนลส์และก็ฮิวจ์ แจ็คแมนโดยแบมแบมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ Deadpool and Wolverine นำแสดงโดยไบรอัน เรโนลส์ ฮิวจ์ แจ็คแมน โมเรนา บัคคาริน และเจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ กำกับการแสดงโดยชอน เลวี เริ่มฉาย 24 กรกฎาคมนี้ค่ะ และก็มาที่เฉลยเกมร่วมสนุกกันนะคะจากเรื่อง Twisters นั่นเองที่น้ำได้ถามเอาไว้ว่า ทีมล่าพายุไปล่าพายุกันที่รัฐไหน และคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือรัฐโอคลาโฮมานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จาก Warner Brothers ประเทศไทยด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับการอัปเดตผังโปรแกรมหนังประจำสัปดาห์ค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่ามี Deadpool and Wolverine กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้ หลาย ๆ เรื่องนะคะเขาก็เลยต้องขออนุญาตหลบออกไปก่อนค่ะ แต่ก็ยังมีหนังจากโปรแกรมที่แล้วเข้าฉายอยู่ ยังไงช่วงวันหยุดนี้ก็ไปดูกันได้นะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะจะกลับมาเต็มตารางกันอย่างแน่นอน ไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่กับน้ำในรายการ Coming Soon ที่นี่เวลาเดิมนะคะทุกๆช่องทางของเรา ไม่ว่าจะเป็น True Film 1 True Film 2 แล้วก็ True Movie Hits นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราอีกแล้วนะคะ ไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่ น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ